สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง อิตาเลี่ยนโซดาเรนโบว์ค่ะ ขนาดแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีไซรัปติ่งฟงนะคะ วันนี้ใช้เป็นกีวี แตงโม เสาวรส บลูเลมอน แล้วก็มีโซดาค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เริ่มชงกันเลยนะคะ ชั้นที่ 1 ของแก้วแรกจะเป็นน้ำกีวีนะคะ เราใส่น้ำกีวีไป 30 ml นะคะ แก้วที่ 2 ชั้นแรกจะเป็นน้ำแตงโมค่ะ 30 ml เหมือนกันนะคะ ต่อไปเราก็เติมโซดานะคะ ใส่โซดาไป 30 ml ค่ะ ต่อไปก็เติมน้ำแข็งนะคะ ต่อไปเรามาทำชั้นที่ 2 นะคะ เป็นน้ำแตงโมค่ะ ใส่ 20 ml นะคะ แก้วที่ 2 เป็นบลูเลมอนค่ะ 20 ml เหมือนกันนะคะ เติมโซดา 50 ml นะคะ ต่อไปก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะทำชั้นที่ 3 นะคะ แก้วแรกบลูเลมอนค่ะ แก้วที่ 2 เสาวรสนะคะ บลูเลมอน 10 ml ค่ะ เสาวรส 10 ml เหมือนกันค่ะ เติมโซดาลงไป 70 ml นะคะ ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอิตาเลี่ยนโซดาเรนโบว์ของเราค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ